ยาวอ่ะเอามาถ่ายกับมัลลิกาพอถ่ายเสร็จปุ๊บฉันก็บอกขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณคุณป้ามากเลยนะคะตอนนั้นฉันก็หาเสียงให้ประชาธิปัตย์ใช่ไหมขอบคุณค่ะคุณป้านะคะขอฝากประชาธิปัตย์ไว้ด้วยนะคะคุณป้าขาฝากพรรคประชาธิปัตย์ด้วยค่ะอ๋อป้ากาลุงตู่ว่าสัน <laughs> อ้าว แล้วมาถ่ายรูปกับกูไปตั้งเยอะ ปรากฏว่าไปกาลุงตู่แล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าเป็น FC ลุงตู่เอาแล้วที่ถ่ายรูปกับหนูเมื่อกี้ คือแล้วที่ป้าถ่ายรูปกับหนูเมื่อกี้มันมีความหมายอะไรบ้างไหม อ๋อพี่ป้า แล้วป้ามาทำไมที่นี่อ๋อพอดีว่าลุงตู่เขามาออกรายการป้าก็มาลองอ่ะนี่ก็ป้าก็ขนกันมาทั้งอยุธยานั่นแหละมาเนี่ยหลายกองคณะเลยกองผ้าป่ากองกฐินกองอะไรป้าก็ขนมาหมดนี่บางคนจะไปทำบุญนะป้าก็เลยบอกว่าเฮ้ยบุญนะเอาไว้ก่อน อะไรเอามาก่อนบุญอะไรต้องมาก่อนบุญอู้ยนี่เราต้องไปแห่ลุงตู่ก่อนว่าซั่นละแกก็ขนกันมานะ